หมดแล้ว อย่างนั้นเราสามารถซื้อรถมาอย่างนั้นแล้วมาทำเป็นลงรายการอื่นแล้ว เราสามารถลง
So I'ma bring it back. I love the dirty.
เก้าอี้โต๊ะแคมปิ้งนะครับ ปีนี้พิเศษเลยนะครับเรา
และนี่ก็คือบัตร VIP นะคะ บัตร VIP ตัวนี้มีคุณค่านะคะ ใครได้รับบัตร VIP นี้นะคะ สามารถนำมาแลกรับของสัมมนาคุณฟรี มูลค่า 399 บาทที่งาน แดงคาร์แคร์ Auto Sale ได้เลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะได้รับจากจุดไหนจากที่ใดไม่ว่าจะได้รับจากงานมอเตอร์โชว์หรือว่าจากใครที่ส่งบัตร VIP ให้ท่านนะคะ ถือบัตรนี้เข้ามาแสดงในงานนะคะ ที่จุดแคชเชียร์เพื่อแลกรับของสัมมนาคุณมูลค่า 399 บาท และเมื่อมาถึงงานแล้วท่านยังสามารถแลกรับเพิ่มอีกได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ในส่วนของ พื้นที่งานนะคะเพจแดงคาร์แคร์นะคะ ถ่ายรูปคู่กับรถหรือถ่ายรูปคู่กับงานนะคะ เพื่อรับนะคะน้ำหอมปรับอากาศใช้ในบ้านใช้ในรถใช้ในห้องน้ำนะคะ หอมสดชื่นมูลค่า 199 บาทได้ฟรีที่งานเลย แล้วมาพบกันนะคะ อะไรนะคะ อยู่กรุงเทพครับอยู่ตรงไหนคะเดี๋ยวฝากร้านให้ ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปฝากไว้ด้วยนะคะร้านชื่อร้านอะไรคะ ร้านซีซ่าออโต้ช็อปหนึ่งในตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์แดงคาร์แคร์ของเราฝากร้านไว้ด้วย วันนี้ลูกค้าส่งมาเดินซื้อของในงานให้เอาเองแล้วกัน
คุณนิวครับตกลงลูกค้าบอกไม่วางเลยนะครับชุดสุดท้ายของเจ้าแก้ว
เอาปรบมือให้ลูกค้าเจ้าแก้วคนสุดท้ายหน่อยค่ะ
นั่นแหละครับคุณพี่ครับ เมื่อกี้นี้เป็นแก้วสุดท้ายสำหรับเครื่องแก้วนะครับ ลูกค้าก็ ตัวเองนะโอ้โหอย่างกับแต่งงานใหม่นะประมาณนั้นนะ
เวลาพอพูดถึงเราใช้เวลากี่นาที ไม่มั่นใจเหมือนกัน ไม่ใช่3 ชั่วโมง ไม่ใช่ชั่วโมงกว่าแต่เตย เจนิว เจนิวต้องถามเจนิวเจนิวเป็นคนบอกเขาว่าชั่วโมงนึง เขาบอกไม่น่าใช่นะ ล้างรถ
ล้างเสร็จก็ถ่ายลงถ่ายรูป
ก็คือเป็นคำถามที่ผมถามว่าวันนี้เอ้พี่วันนี้พี่จัดงานอะไรครับเนี่ยอะไรเงี้ยแล้ว งานของพี่เนี่ย มันไม่มีบรรยากาศ
มันไม่เก็บมันไม่ตัดเสียง
ได้ไหม
มันไม่ตัดเสียง